พ่อพูดกับลูกสาว ลูกเรียนจบพร้อมกับเกียรตินิยม นี่คือรถที่พ่อซื้อไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว มันเก่าพอสมควรเลย เดี๋ยวพ่อจะซื้อรถคันใหม่ให้ แต่ก่อนอื่น ลูกเอารถคันนี้ไปขายให้พ่อก่อนนะ ลูกขับมันไปที่ร้านรับซื้อรถเก่านะ แล้วบอกเขาว่าจะขายคันนี้ แล้วดูซิว่าเขาจะให้เท่าไหร่ ลูกสาวก็ตอบว่าได้ค่ะพ่อ เธอตอบด้วยความกระตือรือร้น แล้วขับรถไปที่ร้านรับซื้อของเก่าในทันที ไม่นานนัก เธอก็กลับมาบอกพ่อว่า เขาให้ราคาหนู 30,000 บาทค่ะ เขาบอกว่าสภาพมันแย่มาก มันเก่ามากเลยค่ะพ่อ พ่อเลยบอกใหม่ว่า เอาอย่างนี้นะ งั้นลูกขับไปที่โรงรับจำนำนะ แล้วดูซิว่าเขาจะตีราคาให้เท่าไหร่ ลูกตอบโอเค แล้วขับรถออกไปอีกครั้ง แป๊บเดียว เธอก็กลับมา แล้วบอกด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่า โรงรับจำนำให้แค่ 3,000 บาทเองค่ะ เขาบอกว่ารถมันเก่ามากๆแล้ว น้ำเสียงเธอหมดความมั่นใจ อย่างเห็นได้ชัด พ่อปลอบลูกสาว แล้วบอกเธอว่าสุดท้ายแล้ว ลูกลองขับไปที่คาขับของคนรักรถ ดูซิว่าเขาจะให้ราคาเท่าไหร่ ลูกสาวก็ยอมขับไปอีกครั้ง อย่างไม่เต็มใจนัก แต่เมื่อกลับมาเธอพุ่งเข้ามาหาพ่อ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นมากๆว่า พ่อพ่อที่คาคลับ มีบางคนบอกว่าเขาจะขอซื้อด้วยเงินถึง3 ล้านบาทเลย เขาบอกว่าพอรถคันนี้มันคือนิสสันสกายไลน์ R34 แล้วก็มีหลายคนเลยที่กำลังตามหารถคันนี้อยู่ พ่อยิ้มน้อยๆ แล้วบอกกับลูกสาวว่า ลูกจำไว้นะ สิ่งของเดียวกัน แต่จะมีราคาไม่เท่ากัน ในแต่ละที่ ที่ที่ใช่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี แต่ถ้าไม่มีใครเห็นคุณค่า อย่าไปโกรธเขา เป็นไปได้ว่าเราอยู่ในที่ที่ผิดเท่านั้นเอง ขอขอบคุณผู้เขียนบทความนี้